ทิปคงรถติดแหละแต่มิวคงไม่ติดสินะเพราะมิวขี่มอไซค์มา
ว้ายตายแล้วมิวแกกล้าขี่มอเตอร์ไซค์กระจอกมางานเลี้ยงรุ่นได้ไง ยังเฉ่ำเหมือนเดิมเลยนะกว่าจะขี่มาถึงอะหัวคงกระเซาะกระเซิงหมด
ใช่แกเดี๋ยวนี้แดดร้อนจะตายทนขี่มอไซค์อยู่ได้ไงก็ไม่รู้
มิวแกไม่ร้อนมั้งหรอหรือว่าหนังแกไม่รู้สึกอะไรแล้วขนาดฉันนะขับรถมีแอร์มา เฮ้ยฉันลงมาแค่แป๊บเดียวฉันยังร้อนเลย
ทีแรกก็ว่าจะถามแล้วแหละว่าทำงานอะไรแต่เห็นขี่มอไซค์มาคงไม่ต้องถามแล้วแหละ บ่งบอก
เอ้าอลิส
เอ้านึกว่าใครฟุกนี่เอง
เป็นไงสบายดีไหม
สบายดีเอ๊ะแล้วแกเดินทางมายังไงเนี่ย
ฉันนั่งแท็กซี่มาพอดีว่ารถฉันเข้าศูนย์ก็เลยไม่มีรถใช้
มันช่างพอดีจังเลยนะเอารถเข้าศูนย์ตรงกับวันเลี้ยงรุ่นเลย
นี่แกกำลังจะบอกว่าฉันโกหกเหรอ
เปล่านะเปล่า อ้าวมิว
อ้าวอลิส เฮ้ยพวกแกเป็นไงบ้างคิดถึงไม่ได้เจอกันนานเลยไปคุยกันในร้านดีกว่า
ไป
ไป
เดี๋ยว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 แกรอทิปก่อนมันบอกมันใกล้จะถึงแล้ว
อืมได้รอแป๊บเดียวก็ได้แหละ
ทิปคงรถติดแหละแต่มิวคงไม่ติดสินะเพราะมิวขี่มอไซค์มา
อลิสฉันก็ใช้มอไซค์เนี่ยแหละอยู่กรุงเทพอะใช้มอไซค์สะดวกดี
สะดวกก็บ้าแล้วอย่ามาพูดปลอบใจตัวเองหน่อยเลย อุ๊ยรถทิปหรือเปล่า อ้าวทิพย์
ฮายทุกคน มากันเร็วจังเลย
ทิพย์ไม่เจอกันตั้งนานแกสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ก็แน่นอน ว่าแต่แกอะก็สวยขึ้นเยอะเหมือนกันนะ
จริงหรือเปล่าแกล้งชมฉันปะเนี่ย
เรื่องจริง ก็อย่างว่าล่ะเนาะรุ่นเราอ่ะมีแต่คนสวยๆรวยๆเก่งๆ
ใช่
เออแล้วคุยอะไรกันอยู่หรอ
ก็คุยเรื่องยี่มิวสิแก งานเลี้ยงรุ่นทั้งทีดูสิขี่มอเตอร์ไซค์ต๊อกต่อยมา
ว้ายตายแล้วมิวแกกล้าขี่มอเตอร์ไซค์กระจอกมางานเลี้ยงรุ่นได้ไง ยังเฉ่ำเหมือนเดิมเลยนะกว่าจะขี่มาถึงอะหัวคงกระเซาะกระเซิงหมด
ใช่แก เดี๋ยวนี้แดดร้อนจะตาย ทนขี่มอไซค์อยู่ได้ไงก็ไม่รู้
มิวแกไม่ร้อนมั้งหรอ หรือว่าหนังแกไม่รู้สึกอะไรแล้ว ขนาดฉันนะขับรถมีแอร์มาเฮ้ยฉันลงมาแค่แป๊บเดียว ฉันยังร้อนเลย
ทีแรกก็ว่าจะถามแล้วแหละว่าทำงานอะไร แต่เห็นขี่มอไซค์มา คงไม่ต้องถามแล้วแหละ มันบ่งบอก
ถ้าให้ฉันเดาอะนะ คงทำงานโรงงานละสินะ
อืมฉันทำงานโรงงานแล้วมันผิดมากเหรอ
อุ๊ยตาย ถ่ายแม่นจัง
มิวฉันเห็นแกเป็นเพื่อนนะ ทำไมไม่หารถยนต์มือสองมาขับดูบ้างล่ะ อย่างน้อยก็มีแอร์นะ
ทิพย์มิวมันทำงานโรงงาน มันคงไม่มีเงินมาออกรถแบบพวกเราหรอก ไหนจะค่าน้ำมัน ไหนจะค่าประกันอีก ให้นางขี่มอไซค์นี่แหละ เหมาะกับนางดี
ทำงานโรงงานน่ะ เงินเดือนได้เท่าไหร่หรอ คงจะหมื่นห้าละสิ นี่นี่นี่ดูรถคันนี้สิ น่าจะไม่กี่แสน แกน่าจะผ่อนไหวอยู่มั้ง ซื้อเถิดเพื่อความสบาย
อืมฉันยังไม่อยากได้อ่ะใช้มอไซค์ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่
อ้าวฟุก มายังไงเนี่ย ไหน รถของแกคันไหนหรอ
มีสิ พี่แท็กอะแท็กซี่อะแก
โอ้โหทำไมรุ่นเราอ่ะมีแต่คนจนๆเนาะ อ้าวอลิสแล้วแกล่ะขับรถอะไรมา
ก็คันที่แกชี้เมื่อกี้ไงล่ะ
ฉันก็นึกว่ารถพนักงานที่นี่ นี่ฉันรวยที่สุดในรุ่นเลยเหรอ ถ้าฉันขายรถตัวเองมาซื้อรถแจกพวกแกก็ได้นะเนี่ย
เออดีก็ขายดิ
คงขายไม่ได้หรอกมั้ง
แหมพวกแก ฉันก็พูดเล่นเฉยๆไปๆเข้างานกันดีกว่า
เออ ใช่ใช่แกไป
เออนี่พวกแกฉันขอไม่เข้าไปนะ ฉันติดธุระอะ ถือว่ามาเจอกันแค่นี้ละกัน
อ้าว ทำไมล่ะ
ฉันก็ไม่เข้าเหมือนกัน ไม่รู้ว่านี่งานเลี้ยงรุ่นหรืองานอวดรวยอวดรถกันแน่
ทำไม รับไม่ได้หรอ ก็ฉันพูดความจริง ไม่เป็นไรเนาะอลิสงานเลี้ยงรุ่นไม่มีพวกแกสองคนอะคงจะไม่เป็นอะไรหรอก ดีแล้วฉันก็ไม่อยากจะคบเพื่อนจนๆอย่างพวกแกเหมือนกัน ไปกันเถอะอลิส
ไม่ต้องไปสนใจหรอกมิว เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันสองคนก็ได้
ก็คงมีแต่แกละมั้งที่ไม่รังเกียจเพื่อนจนๆอย่างฉันอะ
จะรังเกียจทำไม จะรวยจะจนก็เพื่อนกัน ไป เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันที่ร้านฉัน
อืมไปดิ
เดี๋ยวฉันขับให้
โอเค
มาขึ้นเลย ไงสมศักดิ์ลูกค้าเยอะไหมวันนี้พอดีผมไปธุระมา
อ่าก็เรื่อยๆแหละครับคุณฟุ๊กเฮ้ยวันนี้คุณฟุ๊กกลับมาเร็วจังครับ
พอดีมีปัญหานิดหน่อยนะผมสั่งของกินมาถ้าเกิดว่ามาส่งเดี๋ยวฝากนายเอาเข้าไปให้หน่อยนะ
นะครับคุณฟุ๊ก
ฟุกนี่ร้านแกเหรอ
อืมไปคุยข้างในกันดีกว่า
อืมฟุกรถแกก็เยอะแยะนะทำไมไม่เอาไปที่งานอ่ะจะได้ไม่มีคนดูถูก
รถลูกค้าทั้งนั้นน่ะเขาเช่าไว้หมดแล้วรถส่วนตัวของฉันน่ะเข้าศูนย์อยู่ฉันไม่อยากเอาออกไปใช้
อืมอ๋อ
แต่เอาจริงๆนะมันจำเป็นเหรอไปงานเลี้ยงรุ่นเราก็ต้องการไปเจอเพื่อนเก่าเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้มีอะไรแบบนี้เราก็ยังคบกันได้เลย
อืมก็จริงอย่างที่แกพูดเนาะ
เดี๋ยวผมทำเรื่องให้นะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ้าว นี่แกสองคนมาทำไมที่นี่เนี่ย
ก็นี่ร้านผมครับ
ฮะ นี่เป็นร้านฟุกเหรอ
อืมเก่งนะเนี่ยเข้าใจถูกแล้ว
นี่อย่าบอกนะว่าแกลงทุนเช่ารถเพื่อไปอวดเพื่อนในงานเลี้ยงรุ่นอะ
เออคือ
แต่ก็ไม่ได้มีแค่อลิสหรอกนะที่ทำแบบนี้
ฮะหมายความว่าไงอะฟุกยังมีคนอื่นอีกเหรอ
พูดถึงก็มาเลย
เอากุญแจมาคืนค่ะ
ขอบคุณครับ
ทิพย์
นี่พวกแกมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ทิพย์แกเช่ารถจากที่นี่เหมือนกันนะเหรอ
เออ
ไม่เหมือนกันหรอก ทิปเขาลงทุนเช่ารถแพงกว่าแกอีก วันละห้าพันเลยนะ รวยจังเลยนะครับเนี่ย
แกสองคนทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันวะ ทำไมต้องทำแบบนี้อ่ะ
ถ้าว่าแกเช่ารถไปเพราะว่ากลัวเพื่อนจะมองไม่ดีเนี่ย ฉันพอเข้าใจนะ แต่นี่พวกแกเช่าไปดูถูกคนอื่นทำให้ตัวเองดูสูงขึ้น กดคนอื่นให้ต่ำลงแบบเนี้ย ฉันว่าพวกแกดูแย่มากๆเลยนะเว้ย
คือ
งานเลี้ยงรุ่นมันควรจะเป็นงานที่เราได้มาสังสรรค์กันพบปะพูดคุย ถามสารทุกข์สุขดิบ ไม่ใช่นัดเอาของมาอวดกันแบบนี้
ฉันขอโทษนะ
ฉันก็ขอโทษ
แล้วลูกเธออะส่งเงินมาให้เธอใช้บ้างเปล่าเนี่ย
ก็ส่งมาอยู่นะเดือนละสามสี่พัน
ส่งมาแค่นี้อะมันจะไปพออะไร ลูกสาวฉันน่ะนะส่งมาเดือนละสี่ห้าหมื่น อย่างว่าเนาะ ลูกสาวฉันทำงานอ่ะเดือนเป็นแสนก็ต้องให้แม่เยอะเป็นธรรมดา อายุก็ยังไม่เยอะทำไมไม่หางานดีๆทำล่ะ ไม่เหมือนลูกป้าทำงานบริษัทต่างชาติเงินเดือนเป็นแสนเลยนะ สมศักดิ์เป็นไงสบายดีไหม
สบายดีครับ
เนี่ยฉันเอาของมาฝาก แฟนลูกสาวอ่ะก็ซื้อมาจากเมืองนอกเลยนะ
โอ้โหขอบคุณมากนะครับ
แล้วลูกเธอล่ะเป็นยังไงบ้างไม่เห็นเล่าให้ฟังบ้างเลย
สบายดีครับช่วงนี้เห็นบอกว่ายุ่งๆเลยไม่ได้มาหา
ทำงานโรงงานอ่ะมันจะไปยุ่งอะไรไม่อยากมาหาพ่อเลยหาข้ออ้างมากกว่าเด็กสมัยนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละติดเที่ยวติดสนุกไปเรื่อย แล้วลูกเธออะส่งเงินมาให้เธอใช้บ้างเปล่าเนี่ย
ก็ส่งมาอยู่นะเดือนละสามสี่พัน
ส่งมาแค่นี้อะมันจะไปพออะไรลูกสาวฉันน่ะนะส่งมาเดือนละสี่ห้าหมื่น อย่างว่าเนาะ ลูกสาวฉันทำงานอ่ะเดือนเป็นแสนก็ต้องให้แม่เยอะเป็นธรรมดา ไปบอกให้ลูกเรียนเพิ่มสิเผื่อจะอัพตำแหน่งอัพเงินเดือนบ้างสมัยนี้นะมันต้องแข่งขันทำงานไปวันๆอ่ะจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงพ่อล่ะ อ้าว งั้นฉันไปก่อนนะเดี๋ยววันหลังมาคุยใหม่ ฟุกเพิ่งกลับมาจากทำงานเหรอ
อ๋อครับคุณป้า
เข้ากะเหรอเนี่ยทำไมกลับมาแต่เช้าเลย
ครับพอดีผมเข้ากะดึกอะครับ
เข้ากะดึกแล้วขี่มอไซค์ไปเนี่ยนะอุ้ยอันตรายแย่
โรงงานผมอยู่ไม่ไกลครับป้า ทางก็ไม่เปลี่ยวด้วย ไม่อันตรายหรอกครับ
อายุก็ยังไม่เยอะทำไมไม่หางานดีๆทำล่ะไม่เหมือนลูกป้าทำงานบริษัทต่างชาติเงินเดือนเป็นแสนเลยนะ
ครับ ผมเรียนจบมาทางนี้อะครับ ผมไม่ถนัดทำงานออฟฟิศอะครับ
มัวทำงานโรงงานอ่ะมันจะไปก้าวหน้าอะไรหัดคิดถึงอนาคตบ้างนะ
ครับ แต่ทุกวันนี้เงินเดือนผมก็พอกินพอใช้ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับ
เอางี้ลองปรึกษาลูกป้าดูไหมล่ะเงินเดือนเป็นแสนเลยนะจะได้ไม่ต้องมาอดหลับอดนอนอย่างทุกวันนี้ไง
ไม่เป็นไรครับป้า พอดีว่าผมชินแล้วครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้ะหญิงซะด้วยงั้นทำไปเลยโรงงานอ่ะไปทำงานแล้วเหรอจ๊ะ
อ๋อ ครับคุณป้า
แล้ววันนี้เข้ากะเช้าใช่ไหม
ใช่ครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำงานสาย
อุ้ยสมศักดิ์ตื่นแต่เช้าเลยนะเนี่ย
ผมไม่ไปตลาดหน่อย
นี่นี่ฟุกกับมันน่าสงสารเนาะทำงานปากกัดตีนถีบ
เขาก็ดูมีความสุขดีนะครับ
มีความสุขที่ไหนทำงานเข้ากะเช้ามั่งกะดึกบ้างเอาเวลาที่ไหนไปหาความสุขนอนก็ไม่เป็นเวล่ำเวลา
ก็แบบนี้แหละครับ คนทำงาน
น่าสงสารเนาะเมื่อไหร่จะมีปัญญาซื้อรถยนต์ขับไปทำงานอย่างลูกสาวฉันบ้างลูกสาวฉันน่ะนะตอนเรียนก็เรียนเก่งเก่งพอทำงานนะเงินเดือนก็สูงสูงสบายไปเลยเลี้ยงฉันเนี่ยฉันไม่ต้องทำอะไรเลยลูกฉันน่ะนะตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยส่วนฟุกเนี่ยนะตอนเด็กอ่ะคงไม่ตั้งใจเรียนนะสิจบหรือเปล่าก็ไม่รู้ถึงต้องมาทำงานโรงงานไง
เอองั้นผมขอตัวไปตลาดก่อนนะครับ
จ้ะจ้ะยังพูดไม่จบเลยรีบไปเลย
เป็นไงพ่อเนาะดีเนาะเออถ้าไม่มีโรงงานอย่างนี้สบายนะ
คุยอะไรกันฟ้องที่ฉันนินทาหรือเปล่า คุยอะไรกันอยู่เหรอ อ้าวทุกวันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
วันนี้วันหยุดครับ
อ๋อวันหยุดก็คงไม่ได้ค่าแรงอะสิโดนหักเงินไหมล่ะ อุ้ย โอ้ย ใครโอนเงินมาให้ล่ะ ฮัลโหลว่าไงจ๊ะลูก อะไรนะ โอนเงินมาให้แม่ตั้งแสนนึงเลยเหรอของเก่าอ่ะแม่ยังใช้ไม่หมดเลยจ้า ขอบใจมากนะลูก งั้นแค่นี้ก่อนนะลูกแม่คุยกับเพื่อนอยู่จ้า น่ารักจริงๆเนี่ยลูกสาวโอนเงินมาให้อีกละตั้งแสนนึงน่ะไม่รู้จะเอาไปซื้ออะไรดี ไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อก็ดูสินี่ไง ไม่รู้จะไปซื้ออะไรดีของเก่าอ่ะยังใช้ไม่หมดเลย นี่ไงไม่เชื่อก็ดูสิ
เออขอโทษนะคะ ขอสอบถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิมีอะไรอ่ะถามป้าได้นะเรื่องในหมู่บ้านอ่ะป้ารู้ทุกอย่างเลย
ป้ารู้จักคนนี้ไหมคะ
อ๋อเนี่ยลูกสาวป้าเอง สงสัยจะมาติดต่อเรื่องธุรกิจนะคะ มีธุระอะไรกับลูกป้าเหรอคะ
ก็ลูกป้าเป็นเมียน้อยคนอื่นเขา ป้ารู้บ้างหรือเปล่า
นี่เธอเข้าใจผิดแล้วล่ะ หนูทิพย์อ่ะเขามีแฟนต่างชาตินะ
ต่างชาติที่ไหนล่ะป้า ผัวฉันนี่แหละ
นี่อย่ามาใส่ร้ายลูกฉันนะลูกฉันเป็นคนดีไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอก
มีอะไรกันเหรอคะคุณแม่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ นี่อะไร ฉันจ้างนักสืบตามแกมานานแล้ว เจอตัวสักทีนะ อีหน้าด้าน
เออ คงเข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่าคะ
เข้าใจผิดเหรอ หลักฐานชัดขนาดนี้แกยังจะมาแก้ตัวอีก
เออ คือว่า
คืออะไร จะบอกว่าหนูไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ว่าเขามีครอบครัวแล้ว อย่างนี้เหรอ
นี่เป็นเรื่องจริงเหรอทิพย์ แกเป็นเมียน้อยคนอื่นเขาเหรอ
เปล่าค่ะแม่ เขามาชอบหนูเอง หนูไม่ได้ไปยุ่งเขาก่อน
คนอย่างแกเนี่ยนะไม่รู้ว่าเขามีลูกมีเมีย อย่างนี้ต้องโดนตบหน่อยไหมถึงจะคิดได้ฮะ
อย่าอย่าอย่าลูกใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
ข้าวของอะไรที่ผัวฉันซื้อให้แกเนี่ย แกเอามาคืนฉันให้หมดเลยนะ กระเป๋าแบรนด์เนมนี่ก็ใช่ใช่ไหม เอามานี่เลย
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่
เอามาคืนฉันเดี๋ยวนี้ เอามานี่
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
คุณแม่
อ่ะ แล้วรถนี่ก็ของผัวฉันใช่ไหม ฉันจะฟ้องแกให้หมดตัวเลยคอยดู เจอกันที่ศาล
ทิพย์ ทำไมแกทำอย่างนี้ แกทำให้ฉันอับอายขายขี้หน้าไปหมดแล้ว
ก็ไม่ใช่เพราะแม่หรอคะคอยกดดันทิพย์อยากได้ไอ้นั่นอยากมีไอ้นี่ ต้องมีให้เหนือคนอื่นเขา ทิพย์หามาให้แม่จนได้แล้วนะแม่ยังไม่พอใจอีกเหรอ
แกก็เลยไปทำแบบนี้แกไม่ละอายใจบ้างหรือไงไปเป็นเมียน้อยเขาอะ
ก็แบบเนี้ยมันง่ายที่สุดแล้วไงคะคุณแม่
ใจเย็นๆนะครับ ถึงยังไงทิพย์ก็เป็นลูกคุณนะครับ
ลูกสาวแบบนี้เหรอฉันไม่น่าทำให้แกเกิดมาเลย
จะโทษแต่ลูกป้าอย่างเดียวมันก็ไม่ถูกนะครับ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าป้าสอนให้ลูกหวังแต่จะสบาย อยากได้อยากมี อยากเหนือกว่าคนอื่น ลูกป้าก็คงไม่ต้องทำแบบนี้หรอกครับ
แม่ไม่เคยจะสนใจทิพย์เลยแม่ก็ทำเพื่อตัวเองมาโดยตลอดเหมือนกันไม่เคยถามเลยว่าทิพย์มันเหนื่อยบ้างไหม สนใจแต่เพื่อนข้างบ้านน่ะว่าเขาจะมองแม่ยังไง
ทิพย์ แกเอาเงินสกปรกของแกคืนไปเลย ฉันรับไม่ได้ แกทำให้ฉันอับอายขายขี้หน้าชาวบ้านเขา
มันก็ต้องคืนเขาอยู่แล้วค่ะคุณแม่เพราะเงินนั่นน่ะมันไม่ใช่ของทิพย์
ไปเลยนะกิ๊บไปไกลๆเลยไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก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 